สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU จะพามามูพระพิมพ์ต่างๆใน ความครอบครองของช่างเอสนะครับพิมพ์ต่างๆเนื้อต่างๆนะครับ ในการทำคลิปแต่ละครั้งของช่างเอสนะครับ ผมจะขอพระจากช่างเอสไปตรวจสอบไปออกคลิปกับอาจารย์บอยอีกเที่ยวหนึ่งครับเพื่ออธิบายเนื้ออธิบายพิมพ์ ในลักษณะของกำลังกล้องกำลังขยายขนาดสูงนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัด ที่คำชะโนดเมืองคงนะครับด้านหลังนี้ก็จะเป็นครุฑยุดนาคนะครับส่วนด้านขวามือของช่างเอสนะครับก็เป็นพญานาคกับ ท้าวเวสสุวรรณกับครุฑนะครับ เนี่ยนะครับเราคุยกันอยู่บริเวณสวนสนุกของวัดนะครับ นี่ครับวันนี้เป็นวันทำบุญครบรอบ ฉลองอายุ สี่สิบเก้า ปี ของพรรษาที่สิบเก้าของ ครูบา ผู้สร้างสถานที่แห่งนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับช่างเอสนะครับ
ถือมาด้วย แล้วก็ เป็นหลังจปร
สวัสดีครับช่างเอส
สวัสดีครับท่านเทครับ
วัน วันนี้นะครับ เราจะมาคุยถึงพิมพ์ต่างๆเนื้อต่างๆช่างเอสสรุปแล้ว เคยหนักใจพระสมเด็จอยู่กี่ปีครับ เคยหนักใจพระสมเด็จที่เรามีอยู่กี่ปี หนักใจโอ้โหเฮ้ย บรรพบุรุษเราเก็บพระมายังไงเสียงไม่ตีเก๊หมดเลยตรงๆเลย
ปีสองพันร้อยสาม สามสิบห้า
ครับ
อ่าพระที่บ้านเนี่ยเอาไปให้ ให้เซียนดู
เซียนสายห้าง
เซียนใส่ห้าง เขาบอกผิดเนื้อผิดพิมพ์ อ่า แต่ เดินพอเดินลงจากห้างเนี่ยเขากับกับมีเด็ก
ตามมา
ตามมาขอขอไป
ขอซื้อในราคาหลักร้อย
ไปไปศึกษา
ไปศึกษา
ครับแต่เราก็ไม่ให้นะครับ
ครับ
เออก็เราก็มาเก็บ แล้วก็มาเรื่อยๆจากสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด สุดท้ายมาวันที่หลวงพ่อคุณท่านเสีย
ครับ
อ่าเราก็ ตรวจพระเอาแบบที่ อ่ามันเหมือนห้าง
อืม
นะฮะห้าพิมพ์นะ
อืม
ได้ไปสี่พิมพ์ได้ไปสี่องค์
คัดพระทั้งเป็นพระเป็นเกือบแสนเนี่ย
ครับ
ไปสี่องค์
ไปสี่องค์
เอาเหมือนห้างเลย
ไปหอประชุมอ่ามอขอนแก่น
ครับ
เขาก็จัดนะงานใหญ่นะ
ครับ
งานของสมาคม จะไปซื้อตั๋วอยู่บัตรละสี่ร้อย
อ่า
อ่าจะมีของเราเรากับเรา เราก็ยึดของอากงบอกถ้า เอ๊ะจะเล่นพระต้องเล่นสมัยเจ้าของ
ครับ
ถ้าไม่รู้ของเก่าเนี่ย ของเก่าเนี่ยให้อากงให้อากงเก็บอากงเล่นแล้วก็เก็บเป็นเป็นมรดกไป
ครับ ครับ
ก็ไปส่งหลวงพ่อทองลูกศิษย์หลวงพ่อคุณนะ
ครับ
อันนั้นก็ได้รางวัล
อ่า
แต่ว่าของอากงเนี่ยเซียนบอก ผิดเนื้อผิดพิมพ์
เซียนบอกมิดเนื้อผิดพิมพ์ทั้งหมดเลย
ฉีกตัว
ฉีกตัวหมดเลย
เรียน ไม่คืนเงิน
ไม่อธิบายใดๆเลย
ไม่อธิบายยิงบอกแต่แค่ผิดเนื้อผิดพิมพ์
เงิน เจ็บใจดิ
เจ็บใจ
ครับ
ว่าเราโอ้เพราะว่าเงินเราเรา เราออกจากนี่ไป
สี่ร้อยบาทสิบองค์ก็สี่พัน
นั่นแหละ ก็ประมาณนี้
หายไปว่าปากกับตา
กับตา
ครับ ก็เก็บความแค้นใจไว้
ก็ เจ็บโอ้ทำกันแล้วว่า เออเรากับ เรียนกับสูงเนี่ยมาบอกผิดเนื้อผิดพิมพ์เนี่ยมัน อ่า เนาะเราก็มีการศึกษาไม่ได้กินหญ้าแต่ว่าเรา
เอ้ยเราก็เรียนสูง
โอ้กับกว่ามันจะจะได้ขนาดนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดา
ครับ
อืม เออมาก็เอ้า ถ้าเราก็ อ่า เอ๊ะความรู้เราก็มีทำไมเราจะดูไม่ออกว่าเนื้อเนี่ยมันดู
เราจะโง่จนดูไม่ออกเลย
ตำราก็ อากงนี่เอาของตียำไวมีเล่มเล็กด้วยนะ
ครับ
ใครจะว่าไม่มีไม่ไม่ใช่เป็นเล่มเล็กๆเป็นปกอ่อน
หนังสือของตียมวายเล่มเล็กมี
มี
เซียนไม่พูดถึงด้วยซ้ำไป
ไม่พูดถึงเซียนพูดถึงเล่มใหญ่แบบนี้ของคุณเป็นเล่มเล็กมี
ครับ
มีมีเล็ก
ครับ
เหมือนกับ อ่าสมุดจะมีพิมพ์ฮะอันนี้อากงเอามาให้บังคับให้อ่าน
ครับ ครับ
ก็เราก็ดูเพราะมันเป็นภาพขาวดำ
ครับ
ดูไปแล้วกับอ่ามาแล้วกับไม่อ่านท่านถามกับ ครับครับครับไป
ครับ
ทีนี้พอไปท่านก็คัดไว้ให้นะก่อนท่านจะเสียเนี่ย ก็คัดให้ อ่า อ่า พี่น้องกับเขาก็ไม่สนใจเราก็เขาเอาแต่นั้นไป
ครับ
เราก็ไปไหนเราก็เก็บก็ หอบพวกนี้ พวกนี้ไปด้วยเพิ่ม
ขนเป็นคันรถดิถ้าย้ายที่นี่
ก็เป็นคันรถเนี่ยเพราะเพราะว่าเราต้องต้องเอาพวกนี้ออกไปก่อน
เป็นคันรถ ครับ
อ่าใครช่วยขนก็แจกเบื้องแจกบางทีเขาก็ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
แจกเขาไม่เอา
ไม่เอา
เขาเอาตังค์อย่างเดียวเอาค่าคนอย่างเดียวแจกพระเป็นที่ระลึกไม่เอา
เอาตังค์ ค่าคน ไม่เอา
เดี๋ยวนี้ ไม่แทบจะไม่เอาตังค์ขอพระเป็นที่ระลึกแทน
ขอ ขอขอพระ
ขอพระแทน
อืม ขอพระแทน
ตังค์ไม่เอา
ตังค์ไม่เอา
กลับกัน
ขอจะได้มาก็จะได้มาทำงานให้
อ๋อขอขอ
เพื่อเพื่อจะเอาพระ
ทำงานแลกกับพระไม่แลกตังค์แล้ว
ได้พระไม่อะไรไม่เอาตังค์
แต่ก่อนนู้นทำงานทำงานให้ตังค์และแจกพระฟรีไม่เอาพระ
แทนพระไม่เอาพระ
โลกมันกลับกันในรอบสิบปี ครับ
ให้พระ ไปเขาบอกว่าขอขอเบียร์ดีกว่า
เออ
อ่าแต่ก่อนนั้นเบียร์ช้างนี่
สามขวดร้อย
แปดขวดแปดขวดผมสมัยผมนะครั้งแรกนะ
เอาที่ออกตลาดวางตลาดใหม่ๆ
วางตลาดใหม่ๆเนี่ย
แปดขวดร้อย
แปดขวดร้อย
ครับ
แต่ลดลงมาหกขวดร้อยห้าขวดร้อยเหลือสามขวดร้อยแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ร้อยครับ ครับ
ไปไปโฆษณาแล้วนะ
ครับ อ่าทั้งเอสอย่างกับที่มาชมามาอยู่บนโต๊ะเนี่ยมีกี่เนื้อกี่พิมพ์หรือเป็นเป็นเป็นเกือบเกือบสองสามร้อยพิมพ์
อ่า ก็ไม่ได้นับเรื่องพิมพ์เนาะ
ครับ
แต่ว่าที่ที่อยากให้ดูก็คือ พระโพธิสัตว์กวนอิม
พระโพธิสัตว์กวนอิม
หลังหลังพระมหามงกุฎ ครับจะมีหลายเนื้อ
การดมพระนะครับเป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่ง
ต้องต้องทับปิดใส่กล่องแล้วเปิดเนี่ยจะหอมหอมมาก
หอม เฮ้ย
ตายคนลุกอยู่เลย
ขนลุกกลางไม่ไม่ ขนลุกกลางแดดร้อนๆเลย นี่
อันนี้ชุดนี้ผมว่าน่าจะมีเจ็ดสี
น่าจะมีเจ็ดสี
ตามตามวันตามประจำวันเลย
แต่ตอนที่ช่างเอสนี่มีห้าสีแล้ว
ตอนนี้หาเห็นอยู่ห้าสี
ห้าสี
เนี่ยเอามา
ครับผม
แต่หลังด้านหลังเนี่ยเป็นพระมหามงกุฎ
อันนี้นะครับเขาทำมาตั้งแต่ต้นนะครับ
ครับ
แต่อันนี้ตอนนี้ยังไม่มีเลียนแบบนะครับหลังจากออกจากคลิปแล้วผมว่าน่าจะมี
ผมก็ว่าน่าจะมีแต่ของผมมีมีทั้งวงกลมและก็รูปรูปรูปไข่กับสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
แต่สามเหลี่ยมเนี่ยยังยังไม่เห็น แต่มีสี่เหลี่ยมกับวงวงรูปไข่เนี่ย
คืออันนี้นะครับตอนนี้เป็นที่นิยมของชาวจีน
พอ ห้อยพอดีสำหรับผู้หญิง
ห้อยพอดีสำหรับผู้หญิงก็เป็นล็อกเก็ตคล้องง่ายเลย
ง่ายเลย
ครับผม
แต่สันนิษฐานว่ายังดูคลิปอาจารย์ไพศาลกับโกวนนะ
ไพศาลอาจารย์ไพศาลพืชมงคลกับโกอ้วน
เพิ่มมงคล กับโกวน
โกอ้วนมีเยอะ
หนึ่ง
ผมถามแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วผมผมดูคลิปของท่านอยู่
ครับ
เออ น่าจะเป็นเมียเจ้าสัวให้ทำเนี่ยพวกนี้
เมียเจ้าสัวไหนบอกว่าเจ้าสัวทำแล้วก็ทำมาฝากหน่อย
เมียสั่งเลย
เมีย ผู้ผอผบทบที่บ้าน
พอตบที่บ้านต้อง
ครับ
เพราะว่าสวยคมมาก
ครับ
สวยมากพระโพธิสัตว์กวนอิม
ครับ
เนี่ยถ้าถ้ามองอย่างนี้จะเห็นสะเก็ดทองเพื่อ
อ๋อ
ทองแสง
เออเฮ้ย
เพิ่ม
ถ้าส่องตอนนี้กลางแดดนะครับ
กลางแดด
ง่ายเลยเห็นสะเก็ดทอง
ง่ายเลย เห็นสะเก็ดทองเลยปั๊บปั๊บสะท้อนแสง
คือที่เราไม่ได้ท่านเห็นนะครับเพราะว่าเราอยู่ในวัดนะครับดูสภาพ
ครับ เนี่ย
ครับ
แล้วมีกลิ่นหอม
ครับ
แล้วก็สวยผมว่า
ครับ
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ไพศาล
ครับ
เมียน่าจะคุม
เมียน่าจะคุมการผลิต
คือในเมื่อ สามีเจ้าสัวเนี่ยทำพระสมเด็จเนาะ
ครับทำให้ผู้ชายโดยตรง
โดยโดยตรงจะอาจเป็นนักรบออกรบอะไรปุ๊บแต่ว่าเมียอยู่ที่บ้าน
เอาด้วย
อยากได้อยากไปวัดด้วยกับปุ๊บเอาอย่างไรก็ทำให้ฉันด้วย
ครับ
แล้วหลังเนี่ย พระมหามงกุฎใส่เนี่ยไม่ธรรมดา
ครับ
ถ้าสมัยก่อนนู้นน่ะ
ต้องต้องวาระสำคัญ
ต้องวาระสำคัญ สมัย
ถึงจะทำอันนี้ได้
ไทย
สมัยก่อนเนี่ยครับหัวขาดนะครับ
ปกครองระบบชาติเนี่ยสมบูรณ์เลยงานสีด้านเนี่ย
หัวขาด
ไหว
<laughs>
เนี่ยคมมากครับ
แล้วก็อีกอีกชุดหนึ่งที่ช่างเอสเอามาให้ดูนะครับ
ก็เป็น
หนาเป็นสี่เท่า
อ่านาเป็นกากไม่ขีดเลย
เป็นกับไม้ขีดเลยนะครับที่สำคัญของช่างเอส
ครับ
มีข้างหน้าข้างหลัง
อ่า
มีสองพิมพ์สองหน้า
มีสองหน้า
เดี๋ยวมีโอกาสนี้จะให้ช่างเอสเอาไปพิสูจน์กับอาจารย์บอย
อยู่ อยู่ในของ อ่า ถ้าแบบเดียวเนี่ยในในสูตรของ หนังสือตำราของวิมลยิ้มน้อยก็มี
มี
ครับ
นี่นะครับ
อันนี้อันนี้เป็นปกโพ
ปกโพ
ปกโพแต่ว่า ของดรดรพรชัยเคยเคยออก
อ่า เคยพูดเขียนถึง
เคยพูดถึง
ครับ
ว่าว่าท่านบอกว่าเป็นปกโพมายุรา
เรียกแววว่าปกโพมยุราเลย
ครับเป็นเหมือนกับหางนกยูงนะ
อ๋อ
ท่านเรียกชื่อว่าปกโพมายุรา
ปกโพมยุราอ๋อนี่มีพิมพ์พิมพ์ปกโพมยุราได้แล้ว ช่างเอสผมว่า
อันนี้มีหลายหลายองค์
ผมผมผมว่าช่างเอสต้อง ต้อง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 ตั้งชื่อพิมพ์สำหรับช่างเอสอันหนึ่งอะ เอาไว้เป็นตำนานไงว่า
เป็นตัว
ไอ้ช่างเอสเนี่ยมันเก็บพระเยอะมากที่สุดเฮ้ยพิมพ์อะไรพิมพ์ช่างเอส
พิมพ์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อพิมพ์ผมว่าพิมพ์ผมผมทำคลิปว่าเฮ้ยพิมพ์ไตรเทพรู้เลยพิมพ์นี้
เออพิมพ์เลย เหมือนเหมือนกับ
องค์เสียดมองค์นู้นองค์ขุนศรีอะไรเงี้ย
เป็นเจ้าของที่มีราคา
ครับ
แต่แต่ของ อย่างนี้อ่า อันนี้ตรวจง่าย
อันนี้ตรวจได้นะครับเนื้อเบญจสิริ
เป็นจะ แล้วด้านหลังเป็น
พปล
พปลเป็นตาแรกๆยุคแรกๆ
ครับผมตาพปลนะครับเขาใช้ก่อนที่จะประกาศใช้จริง
ครับ
ทุกอย่างในประเทศนะครับก่อนที่จะใช้ก่อนที่จะเป็นประกาศ
ครับ
เขาทดลองใช้มาแล้ว
ครับเหมือนกับก่อนที่จะเป็นทางการ
ก่อนที่จะเป็นทางการเขาใช้มาก่อน
มีการเขาใช้มาก่อน
เนี่ยนะครับคนที่ไม่เชื่อว่าทันไม่ทันนะครับแต่กลุ่มสายนี้เขาบอกว่าก่อนที่เป็นทางการเหมือนครุฑ
ครับ ก่อนที่จะเป็นทางการ
ก่อนเหมือนครุฑเหมือนกันนะครับ
มันครุฑเหมือนกัน
ครุฑใช้ตอนไหนแต่ครุฑเขาบอกว่าใช้มาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว
เหมือนกับตาตำรวจนี่ตาโล่นี่อ่าก่อนที่ว่าทำเป็นด้านหลังนี่สองสองสองพันสี่ร้อยสิบเก้าสิบหกที่สิบเก้า
ครับ ครับ เขาใช้มาก่อน
เขาใช้มาก่อนเพราะว่าสมเด็จโตนี่ก็น่าจะมีการทำครับ
เขา ครับผม นี่นะครับช่างเอสเวลาช่างเอสมีพระเยอะนี่ช่างเอสจัดหมวดหมู่ยังไง
แต่ก่อนอันไหนคล้ายกันเอาไปไปไปรวมกัน
ผิดผิดหลัก
ผิดหลัก ต้องแยกตามอาจารย์โจ๊ก
ต้อง เนื้อ
ตามที่ท่านปียมประวายแบ่ง
ครับ
คือพิมพ์อู่ทอง
ครับ
อ่าแต่จะเนื้ออะไรก็อีกอย่างแต่ว่าเป็นอู่ทอง
ก็เป็นพิมพ์อูทอง แล้วค่อยไปแยกไปแยกเนื้ออีกทีหนึ่ง
ครับแล้วกับพิมพ์สุโขทัย
ครับ
อ่า เชียงแสน
ครับ
ทีนี้พอได้ได้แยกแบบนี้ มันจะมีความสุข
อ่า
มีความสุขเพราะว่าเอ้ยอันนี้อู่ทองนะ
อ่า
แยกออกแล้วเราจะเห็นความสวยงามของพุทธศิลป์พุทธศิลป์อู่ทอง
ครับ
พุทธศิลป์ของ อ่าสุโขทัย แล้วก็ อ่ามันเป็นบรรพบุรุษเราเนาะ
ครับ
ราชวงศ์อู่ทองสมัยเรียนราชวงศ์อู่ทอง
ครับ
ราชวงศ์สุโขทัย
ครับ
ราชวงศ์บ้านภูหลวงอะไรเนี่ยที่แต่บ้านภูหลวงเนี่ยไม่ไม่เห็น
ครับ ครับ
ไม่ไม่มีไม่เห็นพุทธศิลป์นะ
ครับ
อ่า ก็มายุครัตนรัตนโกสินทร์
ช่างเอสพอมาเล่นพระในแนววิทยาศาสตร์แล้วก็ประวัติศาสตร์นี้ง่ายขึ้น
อ่า ง่ายดี ดี
เซียนพระ
ได้อธิบายได้ทุกอย่างก็
เซียนพระเคยไม่อธิบายให้ช่างเอสฟังตอนนี้ช่างเอสบอกว่า อธิบายให้ทุกอย่างเลย
อ่า ผมบอกว่า อ่าเซียนที่เคยผมเคยไปผมบอกตอนนี้ผมไม่ไปหาแล้ว
อ่า
เพราะว่า ฟังแล้ว มือโง่ โอ้โทษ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 
คือคือ คือไปถามคนที่ไม่มีความรู้
ครับ
ไปคือเรารู้มันไปถามคนที่ไม่มีคือเราไปถามใครถ้าเขามีวิชาเขาต้องอธิบายได้
ต้องอธิบายอันนี้ไม่บอกผิดเนื้อผิดพิมพ์ต้องดูพิมพ์ดีๆ มันไม่ใช่มันต้องดูตามพุทธศิลป์เพราะว่าบรรพบุรุษเราเนี่ย สร้างอะไรก็ช่างต้องมีพุทธศิลป์
ถ้าผิดเนื้อผิดพิมพ์นะครับ
หลักการ
เขาจะทำขึ้นมาเพื่ออะไร
ใช่
คือเขาถ้าเขาปลอมพระนะครับเขาต้องปลอมให้ถูกเนื้อหรือพิมพ์ที่ใช่
ใช่ ใช่
นี่เขาเนื้อก็ไม่ใช่พิมพ์ก็ไม่ใช่
ทีนี้มาเปลี่ยนเป็นแบบเขาไม่ไม่นิยม ถ้างั้นก็คือให้เซียนนิยมของเซียนไป
อ่าเขาเขาใช้คำพูดที่ดีขึ้นเขาไม่นิยม
ครับดีขึ้น เอ่อคือคือไม่นิยมอ่าไม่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 เป็นที่สากลนิยม
คือไอ้คำว่าไม่เป็นที่นิยมนะครับทางฝ่ายทางฝ่ายวิทยาศาสตร์ก็ไม่นิยมฝ่ายเซียนคือของเซียนนี่ไม่เป็นที่นิยม
อ่า ใช่ เฮียเฮียกุยบอกไม่มีมูลฐานเลย
<laughs> คือคือมันจะกลับกัน
มันกลับกัน
คือเขาไม่นิยมสายเราสายวิทย์สายเราก็ไม่นิยมอันเขาเหมือนกันเพราะมันไม่มีมวลสาร
ครับ ของเซียนเม็ดทองก็ไม่มี
เฮ้ยเม็ดทอง
ไม่มีเกล็ดเม็ดทองที่ที่เป็น อ่าเป็นมวลหลักมวลผสมหลักเนี่ยหยกเนี่ยจะ
อ่า หยกก็ไม่มี
ไม่มี เออ
แล้วก็เผลอๆอาจจะไม่มีดินไอ้นะพระพระกำแพง
พระพระกำแพงนี่มีเขาเขายึดเออเขามีเขายึดหลัก
เพื่อเพื่อ มีเขามี เขาเขายึดเขายึดหลักไว้
เขายึดเลยพระกำแพง
แต่ทางทางฝ่ายวิทยาศาสตร์ต้องมีเยอะกว่านั้นต้องมีหยกต้องมีทองคำ
ต้องมีเยอะกว่านั้น ต้องมีทองคำ ต้องมีหยก
ครับ
อ่าและเหล็กไหลต้องมี
เหล็กไหลต้องมี
ต้องมีแต่เซียนบอกว่าถ้าพูดเรื่องเหล็กไหลไม่ต้องคุยกัน เขาไม่ไม่นับเขาไม่ไม่เชื่อเขาไม่เอาเหล็กไหลเนี่ย
เอ้ยเขาพระของเขาก็แม่เหล็กดูไม่ติดดิ
ไม่มี <laughs> เพราะว่าเหล็กไหลเขาไม่เล่น
คือ คือเซียนเล่นสูตรหนึ่งนะครับชาวบ้านเล่นสูตรหนึ่งนะครับคือใครชอบทางเซียนนะครับไปทางนั้น
ครับ
แต่ถ้าเล่นชาวบ้านนี้สบายใจจะราคาจับต้องได้
อ่า พอส่องกับแดดเนาะเอาไปเอาง่ายๆนะของผมนี่ ไปส่องกับแดดถ้าสะเก็ดวับวิวับสะเก็ดทองนี่มันจะวิบวับวับเลยทองสะเก็ดทองคำด้วย
วิบวับวิบวับเลย ครับ
เอ่อ ต่างกันกับ อ่าทองคำเปลวนะ
ครับ
พอเสร็จปุ๊บ เราไปหาอาจารย์โจกเลย บุญบุญในนี้พลังบุญ
ครับ
ปุ๊บท่านก็จี้ตรงนั้นเลย
เจอ
จี้ทองคำตรงนั้นเลยเช็คเลยว่าทองคำเก่าหรือทองคำใหม่
สายสายวิทยาศาสตร์นะครับถ้าพระอันไหนมีทองคำนะครับ
ครับ
เขาตีแท้เลยแต่ถ้าถ้ามีหยกด้วย
ว่า มีจบ
<laughs> จบเลย
ครับ
ครับ
เพราะว่าของหลวงวิจารณ์ช่างสิบโมเนี่ย อ่าเรื่องเรื่องหยกเนี่ยสมัยโบราณเนี่ย
ครับ
อ่าถือเป็นวัตวัตถุวัสดุมงคล
วัสดุมงคล
ทอง
โดยเฉพาะทองคำนะครับ
ครับ
แล้วเม็ดทองนะครับเดี๋ยวนี้เขาตรวจไปได้อีกนะครับว่าเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์อีก
ครับ
ถ้าใส่เม็ดทองในยุคปัจจุบันนะเขาตรวจเจอ
มันจะไม่มีอาร์เซนิกเลยไม่มีสารหนูเลยครับ
คือไม่ว่าเม็ดทองเม็ดเม็ดอะไรนะเม็ดอ่าพระกำแพง
พระกำแพง
เดี๋ยวนี้กล้องสามารถที่จะขยายแล้วก็ตรวจเฉพาะจุดได้นะครับว่า คุณใช้ดินกำแพงจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่า ดินเผาแดงๆแดงๆใส่ไปเขาตรวจเจอนะครับ
เนี่ย ครับอย่างอย่างทองทองคำเปลว
ครับ
อย่างนี้เนี่ยมันจะออกสีส้ม
อย่างอย่างองค์นี้นะครับเดี๋ยวไปเอาจะไปขึ้นกองอ่ะเขาสามารถตรวจทองคำเปลวนะครับว่าเป็นทองคำเปลวตรงยุคไหม
ครับ ตรงยุคไหมเก่าหรือทองคำใหม่
เก่าหรือ ทองคำใหม่นะครับคือ คือในในแนววิทยาศาสตร์นะครับองค์นี้เขาตรวจได้หมดเลยนะครับแม้กระทั่งดินมาจากมณฑลเทือกเขาอันฮุย
ครับเมืองทองดินจาก
เมืองการสู้
เออ
เขายังตรวจเจอนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไอ้ชุดนี้ไม่ปลอมไม่ได้แล้ว
ก็ไม่ได้
เพราะว่าดินเขาไม่ส่งออกแล้ว
ครับอย่างอย่างของพระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ย
ครับ
จะเป็นดินจากเมืองจีน เนี่ยเนี่ย
ดินจากเมืองจีน
อย่างสีชมพูเนี่ย อันนี้สีเหลือง
ครับ
อ่าอันนี้สีชมพูไม่ต้องผสมนะเป็นเนื้อดินของเขา
ครับ เป็นเนื้อดินนะครับ
โดยตรงเลย
ถ้าคนผสมนะครับเดี๋ยวนี้จับได้นะครับ
พระโพธิสัตว์กวนอิม
ครับ
อันนี้สีเขียวเนี่ย อ่าก็จะไม่มีสีจะเป็น ดินจากเมืองจีนที่เป็นสีเขียวเลย
ครับผม
ตอนนี้เขาไม่ให้
นำไม่ไม่ส่งออกแล้ว
กักบริเวณเป็นมรดกโลกแล้ว
นี่นะครับคือใครเล่นพระสมเด็จในชุดสองแผ่นดินแล้วก็ดิน สิริเบญจสิรินะครับง่ายขึ้นนะครับ
ครับ ง่ายขึ้น
ก็เดี๋ยวเราจะไปเจอช่างเอสในงานประกวดพระของน้องกัน
ครับ
ก่อนเจ็ดกรกฎาคม
ก็ใครมีก็ เจอกันนะครับของ พระโพธิสัตว์กวนอิม
ก็ ก็แข่ง
กับสมเด็จมวลเดี๋ยวสมเด็จมวลไป
แข่งกันแข่งแข่งกันเข้มข้นหน่อยนะครับลังใหญ่ๆเขาเริ่มไปไปหาไปไปล่าโล่
คือ
นี่แหละครับ
เราก็ไป อันหนึ่งได้พบปะสมาชิก สองได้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 พิสูจน์พระของเราด้วยว่าไม่ใช่แท้ของเราคนเดียว
เราแล้วที่สำคัญคือ ไม่มีเราคนเดียวที่มีพระ
ใช่คนอื่นเขาก็มี
คนอื่นเขามีเหมือนเราเหมือนกันเล่นกันสบายใจเลยเลยทุกวันนี้
ก็บรรพบุรุษเราที่เป็นประเทศไทย ไม่ใช่มีมีข้าหลวงคนเดียวมีมีหลายคน
ครับ
ที่รับราชการเป็นข้าหลวง แล้วก็ที่ทำสร้างบ้านแปลงเมืองเนี่ยมีมีหลายมีหลายท่าน
ครับผมก็เจอกันนะครับวันที่เจ็ดกรกฎาคม
ครับ
ที่ห้องสแตมทองบริษัทไปรษณีย์ไทยช่างเอสก็จะไปหลายๆท่านเอาไปส่งพระเข้าประกวดกัน
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกับท่านชวลิตยงใจยุทธนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์เสา อาจารย์เสาเอาเครื่องเซฟไปดูก็ได้ก็ได้เหมือนกัน
เฮ้ยเขาต้องเสียค่าดูพันหนึ่งเอ้ยหมื่นหนึ่ง
เอ้า ฮะ
หมื่นหนึ่ง
ค่าดูเนี่ย
ค่าไปค่าไปทดสอบของเขานี่เขาเขาบริการให้แต่เราต้องเลือกองค์เจ๋งๆเพื่อที่จะไปให้เขาไปบอกว่าให้เขาให้เขาไปไปศึกษา
อ๋อ
ตอนนี้เขาศึกษาหลายเนื้อนะครับกลุ่มอาจารย์เสา ก็เขาไปดูที่ค่าถ่วงเฉพาะเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> คือเซมมันดูค่าถ่วงเฉพาะได้แต่เขาเรียกคนละตัวกันเขาเขาใช้ศัพท์วิชาการไม่เหมือนกัน
ครับ อ๋อ อ่า มันเป็นเฉพาะของเป็นอัตลักษณ์ของใครของมัน
อืม การเรียกแต่ละที่แต่ละเครื่องนะครับเขาเรียกไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณช่างเอสนะครับที่นำเก็บพระไว้นะครับ เป็นมรดก เป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริง
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
ของไทยเลยครับ
ขึ้นทำ เอ็น เอฟ ที ได้เลย
ครับผม
ส่วนส่วนท่านใดจะอ่า ไปอยากได้เนี่ยต้องไปดูที่ ในในเว็บของ เจ พี วาย ของอาจารย์โจ๊กพันธมิตรของอาจารย์โจ๊กเนี่ย
ครับ ครับ
ว่าแต่ละองค์ค่า เอ็น เอฟ ที เขาตั้งไว้เท่าไหร่
ครับผม
จะจะจะเป็นแบบนั้นจะเปลี่ยนมือได้เปลี่ยนมือตามนั้นแต่แต่ส่วนมากตอนนี้จะไม่ปล่อยโดยตรงแล้ว
อ่า
ถ้าใครอยากได้ก็เข้าไปในระบบ
ในระบบ
ในระบบ
คือเพื่อที่จะให้การซื้อขายถูกต้องการเปลี่ยนวิธีถูกต้องนะครับ
ถูกต้องไปเป็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเรา
ครับผม ก็ขอบคุณช่างเอสนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยน่ารักมาก นี่แดง